จะไปป้าว่าในผีภาษา
ไปรถเจ้าหน่าคืออยู่ดอก
ไปเฮ็ดหยัง
หน้าวันเห็ดทัน อัว
จ้า
สิไปใส่แม่บ่ว่าดอกแต่ว่ามันได้รับแขกให้แม่ก่อนไอ้ขุนล่างแล้วมาหาตัวลูกคนสำคัญพร้อมนะลูกขุนไปบอกกับน้องไปละ
อ้วจ้า อ้วจ้า
ละ ละ
ครับ
ตัวเฮ็ดอีหยังล่ะ
คุยสาวเลยพ่อ
อุ้ยสาว
ครับ
ปัญหาอะไรกันไปตัวเสียงเฮ็ดเขาล่ะล่ะ
แล้วเฮ็ดให้เบิ่งว่า
โอ้ยเสียวลูกกับเมียอีหลีจิเลยนี่
ครับ
เราคงขึ้นมาแต่ใส่ล่ะล่ะ
ไปเขียดจะหน้าเท่ากันยังมีลูกอยู่บ่
ว่าฝนตกหมู่บ้านยังเขียนแต่หน้า
แม่ครับ
เอ้ยเสียวลูกกับเมียวันนี้แม่ก็บ่เบิ่งเจ้าของเขาน่ะผู้ใหญ่เจ้าของน่ะผู้น้อยๆนึง
ผู้น้อยนี่แม่เก้
เดี๋ยว
เออมันดังสีคือหมู่บ้านนี่ซะ
เหม็นบ่ ลูกวัว
ไม่ได้กินมามาครับบ้าน
ให้เฮ็ดหยังบัดนี้
พอครับ
ฮะ บ่มักมันก็ต้องเอาคันกูหาให้เอา
ในขณะ
มึงนี่มาสีหน้าสีตากูจังแก่
ด้วยความโมโหของแม่เทวีงามมือเข้าไปหวังว่าสิตบนาง
นี่ขี่ขา มึงมาเจ็บโตไม่ได้มึงรู้ว่าได้กินตบมึง
แม่เทวี งามมือเข้าไปตัดเข้าโฆษณา
ระบบภาพคมชัด HD สื่อถึงโฆษณาเข้าถึงลูกค้าต้องนี่เลยบริษัทคำพูนศรีสุขจำกัดสุดยอดของนักโฆษณาประชาสัมพันธ์
แม่ เจ้าเงาใช้สิ่งกูก็แหยดหนีเถอะ อีหามึงสุดกูบ่ได้ซัก
ตบเข้าไปอย่างหนักนักว่าทันที
มึงบ่ต้องมาจ๋ามาแก่
ว่ามาไงกูเลิกคนเดียว
บ่ได้มึงก็หักกับคุณละ
ซึ่งในขณะ
ถ้าแม่มาไงกูเลิกแม่ก็ไปแต่งงานกับไอ้กูเลิกเลย
ด้วยความที่โมโห
มึงจะได้กล้าบอกกูว่าคุณละกูจะอยากปากมึง
แม่เทวีหวังว่าที่จะปาตัดเข้าโฆษณา ยกเขือ
อยากให้เข่าใบเขียวทนต้นแข็งแรงหมากดกต้องนี่เลยปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณ
ตารุ่ง
อีพ่อ
พ่อจะไหนพ่อในแม่เท่านั้นน่ะ
อีพ่อได้ล่ะ
เอาผู้วางสั่ง
ก็มีใคร
ก็เลยแกหายหามใครแปะ
แม่งมึงไห้น้ำตาเป็นสายเลือดกูกับให้มึงก็เขาบอกกูลูกกูจะบอกให้
น้ำตาไหลอาบแก้ม
โอ้เป็นตะผูกข้อตายไว้อยู่ตรงนี้
ไหลลงมา ฮอดแก้ว
มึงไม่ต้องมาจ่ามาแจงกูให้เวลามึง10 นาที
แม่เทวี
ให้มึงเลือกเอา
ด้วยความโมโหว่าที่ประสดลูกสาวได้โจกเอาเสือกอยู่ในถุงออกมา โจกเอาเสือกอยู่ในถุงออกมาแล้วก็ได้เอายัดใส่ถุงไว้คือเก่า